ต้องเดินทางขนาดนี้เลยเหรอ
มันสีสีกันไม่ได้มันมันมันเจ็บ
แล้วข้างในใส่ขาสั้นไหมล่ะไม่งั้นมันสีกันเด้
ไม่ได้ใส่ถ้าใส่กลัวมันจะรัด
โอ้ไม่ใส่ ไม่ ไม่ได้ต้องใส่ถ้าไม่ใส่สีกันยิ่งเจ็บกว่านี้อีก
ก็ทางไว้อย่างนี้ล่ะ
<laughs>
ทำไมเอาขาเข้าใกล้กันไม่ได้เลยมันสีกัน ถ้าใส่กางเกงเดี๋ยวมันก็รัดขาแม่ ยิ่งเจ็บอีก ต้องเอาขาทางไว้แบบนี้ถ้าทางขาแบบนี้นะ ไม่คอไม่เกี่ยวเนี่ยหรอ
<laughs> ว่าไง เข็ดไหม
ไม่เข็ด
จะไปทำอีกใช่ไหม
จะไปทำที่ท้องอีก
เออทำที่ท้องเดี๋ยวจะได้รู้สึก
ทีนี้กูคานออกมาเลย
เออถูกต้อง
กูเลื้อยไปเหมือนงูเลย
เออ
โอ้ย เจ็บโอเคโอ้ย